อันนี้คือส่วนผสมนะคะ ก็จะมี เราจะทำ ปอเปี๊ยะ ห่อสามเหลี่ยมนะคะ จะทำสอง สองไส้ ไส้แฮมกับไส้ มันฝรั่ง ก็จะมีมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ ทูน่ากระป๋อง ใส่ทูน่ากระป๋องหนึ่งป๋องแฮมสามชิ้น แล้วก็ แผ่นปอเปี๊ยะ แล้วก็ใบโอบะ นม แล้วก็อันนี้คือแป้งสาลีผสมกับน้ำนะคะ เอาไว้ชุบ เวลาเรา จะปิดแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ก็มีน้ำมี อะไรนะ เกลือพริกไทยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นซุปก้อน ซุปผงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลง ลงมือทำกันเลยค่ะ ลืมบอกส่วนผสมอีกอย่างนะคะ ก็คืออันนี้ หอมหัวใหญ่ ถ้าหัวใหญ่นะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนแปด แบ่งหนึ่งส่วนแปดเนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยค่ะ มายองเนสด้วยนะคะ ลืมมายองเนสอีก มายองเนส สองช้อนโต๊ะ เดี๋ยวจะซอยหอมนะคะ ซอยหอมก่อน ค่ะหอมหัวใหญ่ก็ได้แล้ว ส่วนใบโอบะก็จะมา ใบโอบะนะคะ ก็แบ่งครึ่งค่ะ ล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วก็ซับไม่แห้ง มันไม่ขึ้น แฮมก็แบ่งครึ่งนะคะ ตัดครึ่ง แล้วก็จะผสมนะคะ ผสม ในส่วนของ ทูน่านะคะ เดี๋ยวเราจะผสมในส่วนของทูน่าก่อนนะคะ ทูน่าเอาน้ำมันออกให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่คลุกกับ หัวหอมนะคะ ที่เราสับไว้ แล้วก็ใส่มายองเนสนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ กะกะเอานะคะ อันนี้ในส่วนของไส้ทูน่านะคะ ก็ มีส่วนผสมแค่นี้ค่ะ เราก็จะพักไว้ก่อน แล้วจะมาทำในส่วนของไส้แฮมนะคะ แฮมก็คือ มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งต้มสุก ก็ บดนะคะ บี้ให้ละ บี้ให้ ละเอียด อันนี้ใช้ส้อมนะคะ ก็ประมาณนี้ก็โอเคค่ะ ก็ใส่นมนะคะ ใส่นมสด นมสด ประมาณหนึ่ง แล้วก็ใส่ ผง ปรุงรสนะคะ แกะยาก นี่ใส่ผงปรุงรส ค่ะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะมาห่อกันค่ะ ก็จะใช้แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ อ่า เราจะตัด แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เราจะแบ่งตัดเป็นสามส่วนนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉีก ฉีกออกทีละแผ่นนะคะ ฉีกพยายามอย่าให้ขาดนะคะ อันนี้เราก็ ฉีกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งนะคะ เราก็เอาแรปปิดไว้ เดี๋ยวแผ่นแห้งแล้วมันจะแข็ง เดี๋ยวก็จะทำการห่อนะคะ เริ่มจาก ทูน่าก่อนนะคะ ก็อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันล้น แล้วก็พับนะคะ พับ สามเหลี่ยม แล้วก็ข้างบนพับไปอีกหนึ่งรอบ ส่วนใบโอบะนะคะ เราก็เอาหลังข้างหลังใบเนี่ยค่ะขึ้นตรงนี้ แล้วก็พับ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เอา แป้งสาลีกับน้ำที่ผสมไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมด แฮมก็เอาแฮมใส่นะคะ แฮม วางทางนี้ แล้วก็พับสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ พับขึ้นไป แล้วก็เอาโอบะใส่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะกลับด้านหน่อยนะคะ เอาแฉกใบออกทางนี้ ก็ทำต่อจนหมดค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปทอดนะคะ ก็ทอดน้ำมันไฟกลางนะคะ นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือ ปอเปี๊ยะสามเหลี่ยม บอกเลยว่าอร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ